ทุกคนคะ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกร้อนไหมคะ นี่คือเปลวไฟร้อนระอุนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เขาสามารถ
ฉันสามารถจับได้
จับได้ เขาจับเทียนได้ และเขาสามารถ
สบายมาก
อะไรคะ
ฉันก็สามารถดับได้ค่ะ
ดับไฟได้ทำยังไงคะทำยังไง
เราต้องไล่คาถาก่อนนะ
อุ้ยเดี๋ยวเราถามชาวบ้านก่อนค่ะ ชาวบ้านรู้สึกยังไงคะ จะได้ชมอิทธิฤทธิ์นี้
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ
<laughs> โอ้โหตายแล้วชาวบ้านสองว่ายังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ โอ้เหมือนจะมีที่มาที่ไปยังไงไม่รู้ค่ะ
อิทธิฤทธิ์นี้ อุ้ยดูแบบดูน่าค้นหา ชาวบ้านสามว่ายังไงคะ ชาวบ้านสาม
ฉันว่า
ชาวบ้านสามบอก
ขำอย่างเดียว
อยากดูมากๆแล้วรีบๆแสดงค่ะ ยังไงคะ ไหนโชว์ค่ะโชว์ค่ะ
นับถึง 3 นะคะทุกคน
โอมค่ะ เอาแล้วค่ะ เริ่มน่าตื่นเต้น คนลุกขึ้นไปทุกทีน่าตื่นเต้น ว้าว นับไฟได้ โอ้ my god
แค่นี้เองค่ะ
ขอถามได้ค่ะ ขอถาม
แค่เราศรัทธานะคะทุกอย่างเราก็ทำได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ ขอถามหน่อยค่ะศึกษามานานแค่ไหนแล้ว
ว่าไงคะ ใช้ใจค่ะ ธรรมชาติค่ะ
โอ้ทำมากี่ชาตินะคะ
ทำมาหลายชาติ
อ๋อ คอนเทนต์นี้มีสาระตรงไหนคะเนี่ย โอ้ ตายแล้วชาวบ้าน
สาระตรงที่ไม่มี สาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆค่ะ
ชาวบ้านนะคะ ไปค่ะ ปิดคลิป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาทำอะไรกันเอ่ยรู้ไหมคะ
วันนี้นะคะ เพื่อนเราจะมาแสดงอิทธิฤทธิ์ในการเปิดไฟเทียนด้วยปลายนิ้วมือ ลองดูนะคะ ยังไงนะคะ โชว์ค่ะ
ต้องมีคาถานิดนึงนะคะ
คาถา อะไรคะโอมลึกกึ่ยนะคะ 3ไปแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ
3 2 1ไม่มานะครับ
เฮ้ย เฮ้ย สงสัยฐานไม่ดีนะคะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคาถาอะไรคะ
คาถาโอมไฟจนติก
มา คิดไม่ทันส่งมุกไวไปคิดไม่ทัน คิดไม่ทันขออภัยจริงๆกับมุกนี้
เอาใหม่ได้ไหมมันไม่ติดอ่ะ
ขอจบอิทธิฤทธิ์ ตอนนี้ค่ะ ไปดีกว่า
ฟิว
ผ่านไป10 ปีนะคะ ตอนนี้
อาจารย์โมคงกระพัน
อาจารย์โมนะคะ ได้มีศิษย์เพิ่มมาอีก1คน
นี่ค่ะ
เขาอยากมาร่ำเรียนนะคะร่ำเรียนวิชาอะไรคะ
ลูกศิษย์นะคะ
จุดไฟด้วยปลายนิ้ว
โอ้โห วิชา
ได้ร่ำเรียนมา10 ปี 11 วัน 12 ชั่วโมง
โอ้ โห โอ้โห
แล้วเขาก็ทำสำเร็จนะคะ
นานขนาดนี้ นานขนาดนี้
อาจารย์นะคะรู้สึกภูมิใจมากในตัวลูกศิษย์คนนี้ได้ถ่ายทอดให้
ได้ทำสำเร็จ
ค่ะ
กับเขาหมดแล้วค่ะ รับชมได้เลยนะคะ
โอ้โอ้โอ้ไหนนะคะ อย่าให้อาจารย์เสียใจนะคะ
เอาเลยลูก เอาเลยคาถาที่อาจารย์สอน
อาจารย์เฝ้ามองลูกศิษย์คนนี้อยู่นะคะ
ใช่ลูก
โอม ที่แม่จะ
อาจารย์เป็นยังไงคะ ใช่คาถานี้ไหมคะ
อาจารย์ว่าลูกศิษย์อาจจะสับสนคาถามันเยอะไปหน่อย
อ๋อไม่ใช่นะคะผิดคาถาขอใหม่ค่ะขอใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาคาถาจุดไฟเนาะจุดไฟ
เอาคาถา
จุดไฟ
จุดไฟจุดไฟด้วยปลายนิ้วจุดไฟด้วยปลายนิ้ว
จุดไฟที่ปลายนิ้ว เอาไม่ได้ยินลืม ยังไงนะคะขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
แสงทอง
น่าจะจำผิดอีกแล้วค่ะอาจารย์
เลือดเฉียวมันแรงนะคะ
คะ
อาจารย์ว่าลูกศิษย์น่าจะได้รับการบำบัดจากธรรมชาติก่อนนะคะ
อันนี้ลูกศิษย์เรียนมากี่ปีนะคะอาจารย์
10 ปีเท่าไหร่นะ
10 ปีนะคะ
11 โอ้ย
11 เดือน
เฮ้ยอุ้ยคาถาใหม่แค่พูดว่า10 ปี ไฟติด
เราแค่มีเขา
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ
บอกแล้วค่ะว่าการท่องคาถาไม่จำเป็นต้องใช้ใจเท่านั้นค่ะศรัทธาค่ะศรัทธา
ใช้ศรัทธา
ศรัทธาแล้วคุณจะทำได้
แค่คุณศรัทธาไฟก็จะติดแบบนี้นะคะไฟติด
นี่นะครับจากที่เรียนเพิ่มมา3 นาทีจุดไฟโดยไม่ต้องใช้ปลายนิ้ว
ไหนเดี๋ยวเราจะให้ชาวบ้านนะคะชาวบ้านผู้รับชมนะคะ
ให้ลองหายใจ
ค่ะ
ชาวบ้านที่รับชมอยู่ตรงนี้นะคะ
ทึ่งไหมคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ใดๆนะคะ
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ค่ะชาวบ้าน
ก็ดูมา3 ปีแล้วค่ะ
ดูคลิปมานานเหมือนกันค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ จะสาธิตการดับไฟค่ะ รอดูนะคะ
ด้วยปลายนิ้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ด้วยปลายนิ้วค่ะเดี๋ยวคิดแล้วดับเลย
โอ้โหใช้จิตสัมผัส
ใช้จิตสัมผัส
เอ
ใช้วิชา
ใช่ค่ะ
อ
ขั้นสูงค่ะขั้นสูง
ใดๆนี่คืออาจารย์โมเขาถ่ายทอดมานะคะ
นี่เป็นวิชาขั้นสูงนะคะ
อาจารย์โม สอนมาดีจริงๆค่ะ
สอนน้อยคนมาก
ไปค่ะ
เดี๋ยวกันค่ะ
ร่ำเรียนมา3 ปี
ค่ะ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 
ดูจากหนังหน้าอาจารย์นะคะก็รู้ว่า
หนังหน้าอาจารย์นะคะ
เขาได้ร่ำเรียนวิชามาหลายปีแล้วก็ส่งต่อลูกศิษย์อีกหลายปีเช่น
ค่ะค่ะค่ะ อ๋ อ
ใดๆก็คือปีนี้อาจารย์ครบ150
เดียวกัน
โหตายแล้ว
ปี
ก็ยังแต่งอยู่
นะคะ ไหว้นะคะลูกไหว้ค่ะลูก
ไม่ใช่แค่ 150 ปี150 ปี11 เดือน12 ชั่วโมง
โอ้ตายแล้ว
สาธุ
ค่ะค่ะอาจารย์คะไหนคะโชว์อิทธิฤทธิ์หน่อยค่ะ
รอดูนะคะ
อิทธิฤทธิ์การดับไฟนะคะ
ไฟจงดับค่ะ
อันนี้แค่ผู้ชมนะคะอันนี้ไม่ใช่ศิษย์เอกอุ้ยอุ้ย
ได้ค่ะ
ยังไม่ทันได้ชมคลิปก็ทำได้
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แค่มองคลิปสัก3 ปีค่ะเปิดคลิปนี้ซ้ำวันละสักประมาณ2
ค่ะ 3 ปี
ครั้งค่ะไม่เยอะเลยค่ะดูทุกวันนะคะ3 ปีคุณจะทำได้
ศรัทธาค่ะศรัทธา
ศรัทธาค่ะอยากให้ไฟติดไหมคะ
แค่คุณศรัทธาค่ะ
แค่คุณคิดว่าคุณอยากให้ไฟติดค่ะเชื่อในอาจารย์โมค่ะ
ศรัทธา
โอ้เชื่อในอาจารย์โมนะคะอาจารย์โมอ๋อเรายังมีผู้ชมอีกหนึ่งท่านนะคะที่ยืนอยู่ตรงนี้
อาจารย์
ใครอ่ะ
ผู้ชม
ผู้ชมหายไปแล้วค่ะ
ตุ๊กตาไปไหนคะชาวบ้านนะคะชาวบ้าน
ชาวบ้านสองค่ะ
ได้ฝึกมามากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้ได้ฝึก
ชาวบ้านคนนี้ได้ดูคลิปมาประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
ดูคลิปไหมคะดูคลิปไหมคะ
ฉันน่ะดูคลิปมานานแล้วค่ะ
สามารถจุดไฟโดยไม่ต้องท่องคาถา
ฉันเปิดทุกวัน
โอ้โอ
คลิปเนี่ยก่อนนอนฉันก็ฟังตื่นมาฉันก็ฟังนะคะ
้ โอ้ตายแล้ว โอ้น่าเห็นไหมสั่งไฟได
ศรัทธาแรงศรัทธาแรง
ศรัทธาแรง
สั่
้
มาก
งไฟได้เนี่ยที่เห็นสว่างหรือว่าคือใส่ใช้จิตสั่งทางนั้นนะคะ
จิตสั่งนะคะจิตสั่ง
ไม่ต้องใช้มือจุดเลยค่ะ
ฟ้าแลบ
ก็มานะคะ
ฟ้าแลบ
เมื่อกี้ฟ้าแลบเห็นไหมคะ
เออ
เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ
ศรัทธา
ฟ้าแลบเห็นเดี๋ยวจะมีแสงฟ้าแลบ ใช้จิต
อุ้ยนี่ค่ะ
อุ้ย ดับอีกแล้ว
ดับไฟ
เขาดับเนี่ยคือฉันคิดค่ะว่าอยากให้ไฟมันดับ
แค่ศรัทธา
แค่ศรัทธานะคุณแค่เปิดคลิปอาจารย์โมนะคะ
อาจารย์โมค่ะ อาจารย์โม
แล้ว
แค่เปิดคลิป
ค่ะ
ศรัทธาเท่านั้นนะคะ
ทุกวัน
ค่ะ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเนี่ยค่ะ
อุ้ย
ไฟดับอีกแล้ว
ฤทธิ์แรงกล้ามากเลยค่ะอาจารย์โม
สุดยอดค่ะ ต่อหน้า
เปิด
อาจารย์
ต่อตาค่ะ
ไฟดับ
โมคะปิดคลิปดีค่ะ ปิดคลิปค่ะ
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะเพราะ
ขอเชิญชวนค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ไอเฮียไม่ใช่ present ที่มอ
ว่า อาจารย์นะไม่อยากพูดอะไรมาก
ค่ะค่ะ
ก็แค่ศรัทธาคุณก็ทำได้เชื่ออาจารย์ฟังคลิปอาจารย์ทุกวันนะคะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะหลังอาหาร
ค่ะ
แล้วคุณจะทำได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สาธุ